ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เมืองแห่งแดนเทพโบราณศรีเทพอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นเมืองมรดกโลกโบราณสถานล้ำค่าที่ได้รับการรับรองจากองค์การ unesco แล้วภายใต้ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่สีครามสดใสแม้อากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวสักเล็กน้อยแต่โชคยังดีที่มีสายลมอ่อนๆพัดมาเป็นระยะระยะซึ่งพอจะช่วยบรรเทาและคลายความร้อนลงไปได้บ้างแต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้บรรดานักท่องเที่ยวซึ่งหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศย่อท้อหรือละความพยายามลงไปเลยทุกคนต่างพากันมาชมความงดงามตระการตาของเมืองโบราณศรีเทพซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพมีอายุอานามเก่าแก่เกือบ 2,000 ปีเป็นโบราณสถานล้ำค่าและเมืองมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมและได้รับการรับรองจากองค์การ unesco แล้วด้วยมาตาวดีค่อยๆเดินตามนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเข้าเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในเมืองโบราณศรีเทพพร้อมกับเงี่ยหูฟังเสียงไกด์กิติมศักดิ์ที่บอกเล่าถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์อันเก่าแก่บรรยายมาเป็นระยะระยะและยาวนานโดยไกด์เล่าว่า
เมืองศรีเทพแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก เพราะเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านค้าขาย ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมในแง่ของเส้นทางการค้าที่สำคัญสำคัญหลายเส้นทางเลย ภายหลังเมืองโบราณมรดกโลกแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้ อาจจะเป็นเพราะโรคระบาดหรืออาจจะเกิดภัยแล้งมาก่อน เมื่อหลายพันปีก็นานมาแล้ว
เสียงไกด์เล่าให้บรรดานักท่องเที่ยวได้ฟังกัน
เมืองโบราณศรีเทพมีลักษณะพิเศษจะคล้ายกับเมืองซ้อนกันสองเมือง โดยมีเนินดินสูงคล้ายกับกำแพงธรรมชาติ แล้วก็โอบล้อมรอบเอาไว้ จึงแบ่งเขตแดนออกมาเป็นสองส่วน ซึ่งเรียกกันว่าเมืองในและเมืองนอก
เสียงไกด์ยังบรรยายต่อว่า
เมื่อมีการสำรวจและขุดค้นโดยกรมศิลปากรก็พบว่าภายในสถานที่โบราณอันทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมแห่งนี้ ไม่มีชาวบ้านชาวช่อง หรือมนุษย์มนาหรือคนใดกล้าเข้าไปอยู่ไปสร้างบ้านสร้างเรือน หรือจับจองเป็นที่อยู่อาศัยเลย แต่ชาวบ้านก็พากันอาศัยอยู่ แต่อาศัยอยู่ด้านนอก เป็นบริเวณด้านนอกแทน คงเป็นเพราะว่าชาวบ้านมีความเชื่อกันว่า เมืองโบราณศรีเทพด้านใน ถือว่าเป็นที่อยู่ของเหล่าเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จึงได้สร้างเอาไว้ก่อนที่จะกลับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า ดังนั้นจึงไม่มีใครจะเข้าไปครอบครอง หรือไปอยู่อาศัยในเมืองด้านในเลย คงปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ หรืออาศัยในสถานที่โบราณแห่งนี้ จะเกิดอาเพศ ชีวิตอาจจะพบเจอสิ่งไม่ดี ไปจนถึงเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย อาจถึงขั้นสติวิปลาสก็เป็นได้
มาตาวดีแอบคิดเล่นๆในใจว่า
บางทีนี่อาจจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ทำให้เมืองศรีเทพยังคงเป็นเมืองศรีเทพและยังคงรักษาความสมบูรณ์ทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมและความศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ได้ถือได้ว่าเป็นการอนุรักษ์ไม่ให้เมืองโบราณที่เป็นมรดกล้ำค่าเก่าแก่ถูกทำลายลงไปจากบุคคลภายนอกขึ้นชื่อว่าคนเนาะถ้าคนเข้ามาอยู่คงจะวุ่นวายแล้วก็ถ้าคนนั้นระโมบโลภมากอยากได้อยากมีอยากครอบครองเอาไว้คนก็มักจะทำอะไรเพื่อสนองตัณหาตัวเองก็อาจจะทำอะไรอะไรที่ต้องการความอยากของตัวเองอาจจะทำให้เมืองนี้เสียหายไปมากกว่านี้ก็ได้
เสียงไกด์นำเที่ยวยังคงบรรยายและให้ความรู้ดังมาเป็นระยะระยะทั่วบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ มาตาวดีเดินชมล้วนมีสิ่งที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะปรางเป็นปรางสองพี่น้องดูจากรูปลักษณะแล้วเป็นปราสาทโบราณที่ได้รับอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมในการสร้างจากขอมก่อสร้างด้วยอิฐซึ่งส่วนยอดนั้นก็มีการพังทลายลงไปบ้างแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายยิ่งนักแต่ปรางอีกองค์หนึ่งก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าปรางสองพี่น้องได้ชื่อว่าปรางศรีเทพซึ่งยังคงได้รับอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมมาจากขอมเช่นกันเพราะมาตาวดีจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำคณะโบราณคดีเธอจึงมีความรู้สามารถที่จะดูได้เมื่อมาตาวดีดูจากหลักฐานทางโบราณวัตถุที่ค้นพบก็พอจะทราบได้ว่าน่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเทวาลัยตามความเชื่อของศาสนาฮินดูในยุคนั้นระหว่างที่เดินชมบรรยากาศโดยรอบมาตาวดีก็สนใจฟังคำบรรยายจากไกด์นำเที่ยวด้วยพร้อมทั้งเธอจะกดกล้องถ่ายรูปถ่ายเป็นระยะระยะมาตาวดีเก็บรูปบรรยากาศสถานที่สำคัญหินศิลาแลงโบราณวัตถุล้ำค่าเอาไว้มากมายในกล้องของเธอเก็บไว้เป็นที่ระลึกเช่นเดียวกันกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆในช่วงที่นักท่องเที่ยวยังไม่มากันมากมายก่ายกองนักเธอจึงรีบที่จะเก็บเกี่ยวความรู้และภาพความทรงจำอันสวยงดงามเอาไว้เป็นความทรงจำที่งดงามมากๆและเธอก็ไม่รู้ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปสถานที่เมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นมรดกโลกในวันข้างหน้าจะยังคงเหมือนเดิมเช่นนี้อีกหรือไม่เพราะสถานที่สำคัญหลายแห่งเมื่อการเวลาเปลี่ยนไปความเสื่อมโทรมก็เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์มักปรากฏให้เห็นตามหลังความเจริญมาเสมอเสียงไกด์ยังคงพูดบรรยายต่อไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยว่า
หากพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ถ้าไม่เอ่ยถึงเจ้าพ่อศรีเทพแสดงว่ายังมาไม่ถึงเมืองศรีเทพแห่งนี้องค์เจ้าพ่อศรีเทพที่นำมาประดิษฐานเอาไว้ในศาลเดิมทีเป็นประติมากรรมรูปเคารพเป็นสิ่งสมมุติที่ได้มาจากเมืองศรีเทพแต่ภายหลังถูกโจรใจบาปหยาบช้าเข้ามาลักขโมยเอาไปประชาชนชาวบ้านที่เคารพรักและศรัทธาในองค์พ่อศรีเทพจึงได้ร่วมกันสร้างแกะสลักขึ้นมาใหม่ตามความเชื่อแล้วก็ใส่จินตนาการของตนไปด้วย
มาตาวดีได้ฟังถึงตรงนี้เธอรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจทุกครั้ง
ทำไมนะ พวกโจรใจบาปจึงไม่รู้จักเกรงกลัวบาปกรรมกันบ้าง ลักขโมยได้แม้แต่รูปสลัก ซึ่งชาวบ้านก็เคารพและศรัทธา ตายไปคงได้เป็นเปรตเฝ้าสมบัติ เมื่อไหร่นะพวกโจรใจบาปจะหมดไปจากโลกใบนี้สักที
มาตาวดีได้แต่เฝ้าหวังลึกๆในใจแม้จะรู้ว่ามันยากยิ่งนักจากอุทยานเมืองโบราณศรีเทพหากมองไปทางด้านทิศตะวันตกก็จะเห็นภูเขาถมอรัฐซึ่งเป็นคำเรียกในภาษาเขมรแปลภูเขาว่าหินภูเขารูปทรงสามเหลี่ยมสูงโดดเด่นเป็นสง่าดุจดั่งเขาพระสุเมนซึ่งเป็นที่ประทับของพระศิวะเทพเจ้าแห่งดินแดนเขาไกลลาดอันน่าเกรงขามส่วนด้านบนก็จะมีถ้ำซึ่งสลักรูปสักการะสำคัญสำคัญและเก่าแก่เอาไว้มากมายว่ากันว่าสถานที่ทั้งสองแห่งนี้ล้วนมีความสัมพันธ์และเกี่ยวโยงกันกับหลากหลายด้านโดยเฉพาะหลักความเชื่อในศาสนาต่างๆมาตาวดีรู้สึกว่าเธอโชคดีและภาคภูมิใจเป็นยิ่งนักที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ผืนแผ่นดินไทยที่มีรากเหง้าของตัวเอง มีประวัติศาสตร์เก่าแก่มาอย่างยาวนานมีโบราณสถานสำคัญสำคัญหลายแห่งที่ติดอันดับเมืองมรดกของโลกอีกทั้งยังได้รับการรับรองจากองค์การ unesco เช่นเดียวกันกับเมืองศรีเทพอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมโบราณสถานล้ำค่าที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์และรักษาเอาไว้ชั่วลูกชั่วหลานเสียงฟ้าคำรามเมฆเริ่มจับตัวเป็นกลุ่มก้อนสีดำบ่งบอกถึงสัญญาณฝนที่กำลังจะมาเสียงไกด์เร่งเร้าให้ทุกคนรีบวิ่งขึ้นรถก่อนที่ฝนจะตกลงมามาตาวดีรีบสาวเท้าวิ่งขึ้นรถบัสอุ๊ยขอโทษค่ะเธอมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเธอชนกับผู้ชายคนหนึ่งเขารีบวิ่งไปอีกทางหนึ่งคงหนีฝนเหมือนกันกับเธอ
คุณคะ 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 อ้าว ไปซะแล้ว
มาตาวดีก้มลงหยิบสร้อยลูกปัดที่หล่นอยู่กับพื้นขึ้นมาเป็นสร้อยที่ถูกร้อยเอาไว้ด้วยลูกปัดหลากหลายสันฐานหลากหลายสีสันลูกปัดโบราณ
คงเป็นของเขาคนนั้น คุณอ๋อไปซะแล้ว
มาตาวดีเลยหยิบสร้อยลูกปัดติดตัวขึ้นรถมาด้วย